แต่พฤษภานี้ถวายลูกแก้ว
22ป่ะฮะวันที่22พฤษภา
22 พฤษภา
ถวายลูกแก้ว
วันวิสาขบูชา
อืม
กันด้วยเห็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
อืมอืม ครับ
ทุกคนมีความปรารถนาอยากจะสร้างอยากจะทำกันร่วมแรงร่วมใจกันเป็นสะพานบุญร่วมกัน
ครับ
ถ้าใครนั่นก็ใครเห็นพุ่มที่ไปตั้งไว้ตามร้านค้า
อ่า
ต่างๆในละแวกตำบลใกล้จังหวัดใกล้เคียง
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยมี อืม
ก็ถือว่าฝากบุญนี้ไว้ด้วย
อ่า
ฝากบุญนี้ไว้กับญาติโยมได้ดูคลิปนี้แล้วก็ขอให้
อืม
เป็นกระแสเป็นสะพานบุญ
นะฮะ ก็คือเขาอันนั้นคือของแท้นะไม่ใช่ใคร
ของแท้ไม่ใช่ของเทียมของ
เอาไปตั้งไว้เฉยๆอะไรเงี้ยเป็นของทางวัดเนี่ยนะ
ไม่ใช่เป็นของวัดเลย
อืม
แล้วมีเบอร์โทรศัพท์ของอาตมา
อ๋อ
ติดต่อสอบถามได้
ครับ
นะ
อ่า
ก็จะเป็นงานวันที่ 22 พฤษภาคม
อืม อ่า
วันวิสาขบูชา
ครับ
ถวายลูกแก้วสารพัดนึก
นอกจากนี้แล้วนะทางวัดก็ยังมี เรียกว่าไถ่ชีวิตโคกระบือ
เป็นวัวที่น่าสงสารโยม
ครับ
ตาบอดสองข้างมีสองตัวเป็นวัวพิการทั้งหมดอะเกือบทั้งหมดเลยโยม
อ๋อ นะฮะ นะฮะ
โยมมีโอกาสมาให้ชีวิตเขา มาให้อาหารเขา มาร่วมกันซื้ออาหารวัว ก็ร่วมกับทางวัดได้โยม
อ่า
ค่าใช้จ่ายวัวนี้อาตมาที่วัดมีวัว20 กว่าตัว
ละฮะงั้นเดี๋ยว
วัวพิการ
เราไปดูกันแล้วกันอาจารย์นะฮะนมัสการนะครับพระครูสังฆลักษณ์อำนาจโสภณปัญโยนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดเขากรวดอันนี้จะมาดูวัวกันเพราะว่าเป็นวัว
ไปดูกัน วัวพิการ
ที่ พิการนะฮะเป็นไถ่ชีวิตโคกระบือ
แล้วก็มาเลี้ยงไว้ ตาบอด
นะฮะไหนไหนฮะโอ้ตัวไหนเนี่ย
อันนี้พิการขานางกวัก ขานางกวักขาขาด
นะฮะไหน
นี่ขานางกวักนี่ไง
อ๋อขาเขาขาดเหรอโอ้
น้องขาขาดตัวนู้น
อ๋อนู่น
นั่นนะต้องดูไอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วนะ
ไอ้
อ๋อขาเขางอไปด้านหลังนู้นนะ แล้วอันนี้ไปไถ่เข้ามายังไงอ่ะพระอาจารย์
โยมเขามาเขานั่นไม่ไหวไอ้ตัวนู้นขาขาดนู้นขาไม่มีสามตามีสามขา
เหรอ อ๋อ เหรอ โอ้เป็นวัวแล้วยังพิการอีกเอาตัวนี้เป็นสามขา โอ้น่าสงสารนะเนี่ย
สามขาพิการโยมมีโอกาสมาไถ่ชีวิต
อ๋อ ครับ
เป็นการให้อาหารเขาแหละอันนี้ตาบอด
อ่า อ๋อนั้นตาบอด
ตาบอดห่างไม่มี
โอ้
ตาบอดสองข้างเลยดูดิ
หางไม่มีอีก เอ้า
ห่างก็ไม่มี
โอ้
ใส่ฟังเสียงอ่ะ
เหรอฮะ
นี่ตาบอดดูตาสินี่
โอ้ใช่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  อ่า
นี่ตาบอดเห็นไหม
อ๋อ
ใส่ฟังเสียง
เออเหรอฮะ
ฟังเสียงหลวงพ่อ ห่างก็ไม่มี
โอ้ น่าเวทนาเหลือเกิน
มาตั้งแต่เล็กมาตั้งแต่เกิดเขาจะเอาไปกินแล้ว
เหรอฮะ เหรอฮะ
เขาจะเอาไปย่างทีแรกก็เลยขอรับบิณฑบาตเขาไว้รักษา
อืม อ่า
เขาไว้จนตาฉีดยาเพิ่งฉีดยาบำรุงไปนี่เมื่อ 2 วัน
เหรอฮะ ชื่ออะไรฮะเนี่ย
ใส่ทิพย์
สายทิพย์อืม
ตาทิพย์ใส่ทิพย์
อ๋
นะสายทิพย์เป็นมงคล
ครับ
ชาติสุดท้ายของเขา
อืม
อาจจะไปเกิดเป็นคนในภายภาคหน้าเราก็เลี้ยงเขาไว้ให้ชีวิตเขาไว้
อ่า นี่ อืมอืมอืม
นะเห็นไหมเนี่ยเขาเลียเนี่ย
เมียใหญ่เลย
ใส่ฟังเสียงอะ
อ๋อเขาจำได้นะ
ใส่ฟังเสียงฟังเสียงก็เรียก
จำเสียงได้ สายทิพย์
เนี่ย สายทิพย์
อ๋อ
ห่างไม่มี
เหรอฮะ
ห่างก็ไม่มี
หางไม่มีนี่ไม่ใช่โดนตัดไปนะไม่ใช่ไม่มีแต่แรกแล้ว
ไม่ได้ ไม่มีห่างเลย ดูดิลุกไปดูห่างห้น่อยลุกมา
โอ ไอหันมันคงไม่หัน <laughs> โอ
หันเอาไว้
้
นี่เร็ว
อันนี้เขาก็อยู่แบบว่า
ไปเร็ว
กั้นคอกตัวเดียวเลยโอ
ยังไง้
โหหันหางให้ดูด้วย
หัน
โอ้
<laughs>
เก่งเก่ง
หันห่างหน่อย
เห็นแล้วฮะเห็นแล้ว
อันนี้เลย
โอ้หางเขาหายไปเลยอ่ะอืม
นุ่งก็บอดบอดตัวหนึ่ง
เหรอฮะ
บอดตัว
อืม อันนี้
ก็
นอกจากเรามาเนี่ยมาหยอดตู้แล้วอ่ะถ้ามีผลไม้ติดไม้ติดมือมาเนี่ยก็
ติดมา จะเป็นกล้วยเป็นผลไม้หรือจะเป็นอาหารกระสอบอย่างนี้
นะฮะเป็นไงครับอ๋ออาหารปศุสัตว์อะไรเงี้ยนะ
นี่ ปศุสัตว์อย่างนี้
อ่าเป็น
ก็ซื้อได้ลูกละ200เป็นเจ้าภาพกันได้แจ้งมาดี เนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ก็จะให้เขากิน
อ๋ออันนี้เขาบดมาเรียบร้อยแล้ว
นะ บดมาเป็นลูกละ 270วัดจะต้องซื้อ
อืมก็ อืม
ให้เขากินน้องก็บอดน้องก็ตาบอดนะเดิมเป็นสังเวียนนะ
ครับ เหรอฮะโอ้โห
มันก็จะเป็นอย่างนั้นมีวิบากกรรมเห็นไหม
อืม
ได้ยินเสียง
เอา
เดี๋ยวพอให้อาหารเขาจะหยุด
เหรอฮะ
ก็จะหยุดนะพอได้ยินอาหารแล้วหยุดแล้ว
อืม โอ้
อ้าว
นะ
นี่ก็ตาบอด
เออ
นี่ก็ตาบอดนะ
นะฮะ
เป็นวัวไทย
โอ้ตัวนู้นน่ะหมุนมั่งแหละ <laughs> หมุนบ้างเลยนะตัวนู้นน่ะ
อาจจะโน้นก็หมุนมั่ง หมุนมั่งใช้เสียงใช้เสียงอันนี้ลูกไม่ต้องวิ่งแล้วเห็นไหมฟังเสียง
อ๋อ เออ ครับครับ
การฟังเสียงสัญชาตญาณ
อ่า
ก็จะเป็นอย่างนี้ก็เลี้ยงเขาไป
กี่ตัวฮะทั้งหมดเนี่ย
หมดเกือบ20ตัว
เกือบ20ตัวโอ้
นั่น
คนที่ไม่รู้ก็
แต่อยู่คอกนี้ก็
อืม
พิการก็ใช้อยู่ตำนี้
อืม เกือบ20ตัวนี่อยู่ตรงไหนอีกครับเนี่ย
อยู่ตรงนู้นคอกนู้นอีก
อ๋อยังมีอีก
มีคอกใหญ่
มีคอกใหญ่อีกโอ้
ก็เขาถ่ายชีวิตโคมาเขาก็สงสารข้าเราก็รับไว้
ครับ
เราถือว่าเป็นชาติสุดท้ายของเขา เราก็จะเลี้ยงดูเขาแต่ก็อาศัยบอกบุญญาติโยม
อืม ครับ
ญาติโยมมีโอกาสก็มาดูได้ที่วัดเขากวดของเราอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
อืม อ่า
ดูเลขที่บัญชีจะโอนก็ได้
อ่าครับครับ
นะ
ครับ
เดี๋ยวท่าน ก็ช่วยทำเลขที่บัญชีไป
อ่า ได้ได้ครับอาจารย์นะ
นะ
ก็มีทั้งงานบุญที่เป็นถาวรวัตถุแล้วก็เป็นด้าน
ให้ชีวิต
ให้ชีวิตนะฮะ นอกนั้นมีเห็นมีแพะมีอะไรด้วยเหรอข้างหลัง
วัว แพะก็อยู่กะกวางก็มี
โอ้กวางก็มี
กวางก็มีอยู่คอกนู้น
อ่า
ก็รับเลี้ยงหมดอะเป็นการให้ชีวิตเขาชาติสุดท้าย
อ่า ครับ นะ
อยู่กับวัดถือว่าชาติสุดท้ายของเขา
โอ้เนี่ย
ตายแล้วเราก็สวดพระพิธรรม
อ๋อเหรอฮะเผาด้วย
เผามาติกาบรรณกุล
อืม
ใครมีหมาแมวที่รักก็เอามาเผาที่วัดได้
โอ
ที่รั้กพระจะจัดการสวดพระพิธรรมให้
อืม
แล้วก็บังสกุลให้สวดมาติกาบังสกุลให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแปรธาตุให้เกิดเป็นคน
ครับ อืม อ่า
ตั้งชื่อคนให้เสร็จตั้งชื่อเหมือนตั้งชื่อไปเลยถ้า
อ๋อ
ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายของเขาไง
ครับ
ก็จะเป็นอย่างนั้น นั่น
อืม
เห็นไหม
ร้องใหญ่เลยนะ
เรียกแล้ว เรียกนี่ได้ยินเสียง
โอ้ อ๋อ
เอาใส่ฟังเสียงเรา
ครับ
เขาใส่ฟัง
อืม
เสียงแล้วเขาก็จะได้กิน จากเราเนี่ย
อ่า
ให้แล้ว นี่ให้เขาแล้วเนี่ย
อ่า
นี่ ลุกมาแล้วมา
กระสอบเท่าไหร่ฮะ270 บาท
กระสอบละ270
อืม
ให้กินแล้วเห็นไหมเอาไปทาดูกินแล้วกินแล้ว
อ่าฮะ โอ้มีไก่งวงด้วย ตกใจไก่อะนะ เออ อ้าวกินเลย
มาแล้ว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 มากิน
อืม
มากิน
อ๋อนี่
ใส่ดมกินฟัง
ครับ
อันนู้นก็ขาขาด
อ๋อ
สามขา
อืม
นี่พิการ
อันนี้ก็ไปไถ่มาหมดเลยนะเอามาถวาย
ได้ เขาถวายมามั่ง
อ๋อ
มีคนจะซื้อไปฆ่าเขาก็ถวายมา
เออ อืม นะฮะ นี่
เป็นอย่างนั้นไป
ครับ
ก็ให้ชีวิตเขาก็การให้อาหารนี่แหละให้ชีวิต
ครับ อืม
วัดก็เลี้ยงดูกันไปแม่ชีมั้ง
แม่ชีก็ช่วยกัน
แม่ชีก็ช่วยกัน
อ๋อ
ดูแล
แม่ชีอืม
ช่วยกันบอกบุญ
อ่า
นั่นถ้าเกิดว่าญาติโยมที่จะ เป็นซื้ออาหาร เป็นกระสอบ
อ่า
ก็ไปซื้อมาให้ได้นะเป็นอาหารวัวที่มีมันนะ
ครับ อืม
โยมซื้อมาเลยก็ได้
ครับ
ไม่ต้องซื้อมาที่วัดได้เลย
อืมเอามาได้เลยนะมีอาหารอะไรนี่ก็มา
มาได้เลยมาเองได้เลย เอามาได้เลย
ถวายไว้กับ
เอามา
หลวงพ่อหรือว่าองค์แม่ชีด้านหลังนี่ก็ถวายไว้ได้เลย
ได้ ก็จะดูได้เลยนั่น
อืมนะ
ได้เลย
ก็อนุเคราะห์กันไปนะ
นุเคราะห์สงเคราะห์ดูแลกันไว้
สงเคราะห์กันไปนะฮะอืม อ่า แล้วตอนกลางคืนนี่ก็ติดไฟให้เขาเหรอฮะ
กลางคืนก็จะมีไฟ
อ๋อ โอ้ ตรงนู้นอีกต่างหากนะฮะ
ตรงนู้นคอกนู้นที่เมนใหม่
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไปทางนี้ใกล้นั่นเลย
ด้านบนนู้นเหรอ อันนี้ก็มีอีก
อันนี้ ทางนี้มีอีก
โอ้ด้านในนี้ก็มีอ๋อ
เดี๋ยวโยมลองไปดูดิมีฟางด้วย
เหรอฮะ มีกวางด้วย
มีฟางด้วย
มีคนเคยเดินไปไหมพระอาจารย์มีเหรอ
มีนี่ไงเดินไปนั่นแหละ นั่น
อืมนะฮะก็เรียนเชิญกันนะฮะ
ลอง นั่นแหละ
ไหนๆก็มาที่จังหวัดราชบุรีแล้วนะฮะก็เข้ามาทำบุญ ทั้งสร้างหลวงปู่ทวดนะฮะองค์ใหญ่ หล่อทองเหลืองแล้วก็เป็นไถ่ชีวิตโคกระบือนะฮะที่วัดเขากวดนะฮะตำบลเกาะพระพาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอ้เจริญพร จ้า
นี่คอกหนึ่งนะฮะ โอ้โหวัวตัวใหญ่ วัวตัวใหญ่มาก โอ้มีกวางด้วย กวางอยู่ด้านนี้
ฟางมีแพะมี
อ๋อ เลี้ยงปนๆกันเลยนะ
ฟางหมดไปตวงตัวผู้หลุดไป
หลุดไป
แล้วก็กลับมา
แล้วไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้ก็ไปข้างหลังแล้วก็
เหรอ โอ้ มันคงรอดอะนะคงไม่โดน <laughs> คงไม่โดนอุ้มไปไหนละ
คงไม่รอดแล้วล่ะ
เหรอฮะ
เขายาว
อ๋อ
ตรงนี้มันเหม็นไง
อืม
มันจะย้ายว่าต่อไปจะย้ายไปทางโน้น
โอ้ชาวบ้านมาก็ว่ามันเหม็นนะเนี่ย
มันเหม็น
มีที่หยอดนะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ นะ อันนี้ตัวใหญ่เลย อันนี้เขาไปเอามาจากไหนเนี่ยตัวใหญ่
มีตลับมีคู่หนึ่งอีกตัวตายไปแล้ว
เหรอฮะ อ๋อเลี้ยงจนตายเลย
ตายแล้วคุณพ่อก็เอาไปเผา
อืม
เอาต้นให้เผาให้
อืม อืม
ตอนนี้ไว้หลายตัวเหม็นเหม็นก็เลยต้องย้ายไปทางโน้นบ้างย้ายไปคอกบ้าง
อืม เอาอยู่นี่ยังดีกว่าโดนเชือดอ่ะนะอืมดีกว่าโดนเชือด
นะ โหแล้วมันแรงโหคนกองพังหมด
เหรอฮะ
นะกองเนี่ยซ่อมบ่อย
อ๋อมันดีดเหรอมันชนเหรอ
คน
อ๋อ